มาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติงานจราจร กรณีวิกฤตการณ์บนท้องถนน SOP Standard Operating Procedure สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องจำนวน สาม ฉบับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวนหนึ่งฉบับ แผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน สอง ฉบับ คำนิยาม อุบัติเหตุระดับเล็ก หมายถึงอุบัติเหตุที่มีผู้บาดเจ็บน้อยกว่า ห้า ราย อุบัติเหตุระดับกลาง หมายถึง อุบัติเหตุที่มีผู้บาดเจ็บตั้งแต่ หกถึงสิบ ราย อุบัติเหตุระดับใหญ่ หมายถึง อุบัติเหตุที่มีผู้บาดเจ็บตั้งแต่ สิบ รายขึ้นไป อุบัติเหตุพิเศษ หมายถึง อุบัติเหตุที่อาจก่อให้เกิดอันตรายในวงกว้าง การคัดแยกผู้บาดเจ็บ หมายถึง กระบวนการคัดแยกผู้ป่วยตามความรุนแรงของการเจ็บป่วย ระดับอุบัติเหตุ ระดับเล็ก จำนวนผู้บาดเจ็บน้อยกว่า ห้า ราย ผู้บริหารเหตุการณ์ผู้บังคับหมู่ขึ้นไป ระดับกลาง จำนวนผู้บาดเจ็บ หกถึงสิบ ราย ผู้บริหารเหตุการณ์รองสารวัตรหรือสารวัตรขึ้นไป ระดับใหญ่ ผู้จำนวนผู้บาดเจ็บ สิบ รายขึ้นไป ผู้บริหารเหตุการณ์สารวัตรหรือรองผู้กำกับขึ้นไป ระดับพิเศษ จำนวนผู้บาดเจ็บอาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงอย่างยิ่งเป็นวงกว้าง ผู้บริหารการรองผู้กำกับหรือผู้กำกับขึ้นไป บริหารอุบัติเหตุ แบ่งเป็น สี่ ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง เจ้าพนักงานจราจร ส่วนที่ สอง ผู้ช่วยพยาบาล ส่วนที่ สาม ผบ.เหตุการณ์ ส่วนที่ สี่ ผู้ช่วยพนักงานสอบสวน ตัวอย่างอุบัติเหตุระดับเล็ก ตัวอย่างอุบัติเหตุระดับกลาง ตัวอย่างอุบัติเหตุระดับใหญ่ และตัวอย่างอุบัติเหตุพิเศษ ขั้นตอนการปฏิบัติแบ่งเป็น สี่ ขั้นตอน หนึ่ง การป้องกันและลดผลกระทบ ลดความเสี่ยง สอง เตรียมความพร้อมก่อนเกิดเหตุ สาม เผชิญเหตุและบรรเทาทุกข์ขณะเกิดภัย สี่ ฟื้นฟูสภาพและการซ่อมสร้างหลังเกิดภัย การป้องกันและลดผลกระทบ ลดความเสี่ยง โดยการจัดระบบบริหารอุบัติเหตุให้มีขีดความสามารถในการเตรียมแผนเผชิญเหตุในระดับต่างๆไว้ล่วงหน้าก่อนเกิดภัย หนึ่ง ประเมินสถานการณ์วิเคราะห์ข้อมูลสถิติการเกิดอุบัติเหตุ สอง สร้างเครือข่ายภาครัฐและเอกชน สาม ประชุมร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่มีที่ตั้งในพื้นที่รับผิดชอบทุกพื้นที่ ตัวอย่างการประเมินสถานการณ์วิเคราะห์ข้อมูล ตัวอย่างสร้างเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ตัวอย่างการประชุมร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ที่มีที่ตั้งรับผิดชอบในเขตพื้นที่ ตอนที่สอง เตรียมความพร้อมก่อนเกิดเหตุ หนึ่ง ฝึกซ้อมแผนการปฏิบัติการเผชิญเหตุ สอง จัดให้มีการฝึกอบรมความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ สาม พัฒนาศักยภาพของระบบการติดต่อสื่อสารเทคโนโลยีสารสนเทศ สี่ มีแผนเตรียมการและแผนสำรองฉุกเฉิน ห้า ตรวจสอบและบำรุงรักษายานพาหนะเครื่องมืออุปกรณ์อยู่เสมอ หก สำรวจและจะทำฐานข้อมูลผู้เชี่ยวชาญข้อมูลยานพาหนะ ตัวอย่างการซักซ้อมแผนอุบัติเหตุ ตัวอย่างฝึกอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ ตัวอย่างป้ายประชาสัมพันธ์ ตัวอย่างระบบไฟส่องสว่าง ขั้นตอนที่สาม เผชิญเหตุและบรรเทาทุกข์ขณะเกิดภัย เมื่อได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุให้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสถานที่เกิดเหตุโดยเร็ว และให้พิจารณาความหนักเบาของสถานการณ์ และรีบแจ้งศูนย์วิทยุเพื่อดำเนินการแจ้งผู้เกี่ยวข้องและขอกำลังสนับสนุนต่อไป อุบัติเหตุนั้นแบ่งเป็นสี่ระดับดังนี้ หนึ่ง อุบัติเหตุระดับเล็ก สอง อุบัติเหตุระดับกลาง สาม อุบัติเหตุระดับใหญ่ สี่ อุบัติเหตุพิเศษ การดำเนินการกรณีอุบัติเหตุระดับเล็ก หนึ่ง จัดการจราจรโดยตั้งกลวยยางเครื่องหมายหรือป้ายข้อความ สอง ทำการบันทึกวันเวลาที่เข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ สาม ทำการสำรวจความเสียหาย สี่ กรณีมีผู้บาดเจ็บให้สำรวจและประเมินอาการบาดเจ็บ ห้า หากพบว่ามีผู้บาดเจ็บสาหัสที่จะต้องทำการปฐมพยาบาลโดยด่วน ดำเนินการโดยยึดหลักการปฐมพยาบาลอย่างเคร่งครัด หก เมื่อหน่วยพยาบาลมาถึงให้แจ้งจำนวนผู้บาดเจ็บอาการบาดเจ็บให้กับหน่วยรักษาพยาบาลทราบ เจ็ด หากมีทรัพย์สินของผู้บาดเจ็บที่หมดสติหรือผู้ตายให้ทำการบันทึกภาพถ่ายติดกันไว้แล้วรักษาเพื่อส่งมอบให้พนักงานสอบสวน แปด ทำการบันทึกภาพผู้ขับขี่ทั้งหมด เก้า รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่พบ สิบ ส่งมอบสถานที่เกิดเหตุ สิบเอ็ด ทำการบริหารจัดการจราจรจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ สิบสอง รวบรวมข้อมูลรายละเอียดของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ส่งมอบให้คณะทำงานอปทสภเพื่อวางแผนและกำหนดมาตรการป้องกันต่อไป ตัวอย่าง การดำเนินการกรณีอุบัติเหตุระดับเล็ก การดำเนินการกรณีอุบัติเหตุระดับกลาง ให้ดำเนินการเช่นเดียวกับการจัดการอุบัติเหตุระดับเล็ก โดยมอบหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองสารวัตรหรือสารวัตรเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เบื้องต้น ตัวอย่างกรณีการเกิดอุบัติเหตุระดับกลาง การดำเนินการกรณีอุบัติเหตุระดับใหญ่ ให้ดำเนินการเช่นเดียวกับการจัดการอุบัติเหตุระดับเล็ก โดยมอบหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองผู้กำกับการขึ้นไป เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เบื้องต้น พิจารณาสั่งการแล้วรายงานผลให้ผู้บังคับบัญชาทราบ หนึ่ง ให้ประสานการปฏิบัติกับผู้อำนวยการอำเภอ ผู้อำนวยการท้องถิ่น หรือหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องตามแผนปฏิบัติ สอง รายงานข้อมูลสถานการณ์จำนวนผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ทราบเพื่อสั่งการต่อไป สาม จัดการจราจรปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุโดยแบ่งเป็นสี่ชุดปฏิบัติการ ชุดที่หนึ่ง อำนวยความสะดวกการจราจร ชุดที่สอง จัดการจราจรในสถานที่เกิดเหตุ ชุดที่สาม จัดระเบียบรถรับส่งผู้บาดเจ็บ ชุดที่สี่ ชุดสายตรวจหรืองานป้องกัน ตรวจป้องกันทรัพย์สินมีค่าของผู้บาดเจ็บ สี่ จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการอุบัติเหตุส่วนหน้าเพื่ออำนวยการสั่งการและดำเนินการต่างๆตามที่ได้รับมอบหมายโดยมีเจ้าหน้าที่และตำรวจระดับรองผู้กำกับการขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ ตัวอย่างการดำเนินการกรณีอุบัติเหตุระดับใหญ่ อุบัติเหตุระดับใหญ่นั้นแบ่งพื้นที่ออกการปฏิบัติออกเป็นสามโซน Hot Zone Warm Zone และ Cool Zone ตัวอย่างจัดทำพื้นที่คัดแยกและปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ ตัวอย่างการจัดระเบียบการจอดรถหน่วยพยาบาลเพื่อรับส่งผู้บาดเจ็บ การดำเนินการกรณีอุบัติเหตุพิเศษ ให้ดำเนินการเช่นเดียวกับการจัดการอุบัติเหตุระดับเล็กกลางและใหญ่ โดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองผู้กำกับการหรือผู้กำกับการเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เบื้องต้น เมื่อเกิดอุบัติเหตุพิเศษ ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ให้รีบพิจารณาปิดการจราจร หนึ่ง เมื่อเกิดอุบัติเหตุพิเศษ ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงตามมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ให้รีบพิจารณาปิดการจราจรเด็ดขาด และแล้วรีบปิดกั้นพื้นที่เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ ผู้เสียชีวิต และประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงโดยทันที สอง รีบรายงานเหตุการณ์ให้ผู้บัญชาหรือผบ.เหตุการณ์ทราบ สาม ทำการประชาสัมพันธ์เส้นทางเลี่ยง โดยจัดเจ้าหน้าที่จราจรป้ายประชาสัมพันธ์ในจุดทางแยกสำคัญต่างๆ จัดการจราจรประจำจุดทางร่วมทางแยกที่เป็นเส้นลำเลียงยานพาหนะ รถดับเพลิง รถน้ำ และอุปกรณ์ต่างๆ ที่เข้าสู่จุดที่เกิดอุบัติเหตุ โดยสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ตัวอย่างการดำเนินการกรณีอุบัติเหตุพิเศษ ฟื้นสภาพและการซ่อมสร้างหลังเกิดภัย เมื่ออุบัติเหตุยุติลงสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ ปรากฏว่ามีความเสียหายในพื้นที่ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนจะเข้ามาร่วมกันดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ ดังนี้ หนึ่ง ซ่อมแซมบูรณะถนนหรือสิ่งปลูกสร้างอันเป็นสาธารณประโยชน์ของทางราชการที่ได้รับความเสียหาย สอง ทำการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจของประชาชนผู้ประสบอุบัติเหตุ ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติให้เร็วที่สุด ตัวอย่างการซ่อมแซมบูรณะถนนหรือสิ่งปลูกสร้าง ตัวอย่างการประชาสัมพันธ์ คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีทัศน์นี้จะเกิดประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติงาน จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการและประชาชนต่อไป